มิก็จะมารีวิวถ้ำนาคานะคะ ที่เคยสัญญาไว้แล้วมีเพื่อนๆคือถามกันมาเยอะมากนะคะ รู้สึกดีมากขอบคุณเพื่อนๆที่ให้ความสนใจนะคะแล้วเดินขึ้นไปประมาณ 10 โมง 10 โมงครึ่งนะคะ ไปถึงข้างบนก็ประมาณเที่ยง
เริ่มการรีวิวกันเลยแล้วกันนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จองไปโทร
โทรไปจอง ตื่นเต้นทำไม มันเหมือนเป็นการไลฟ์สดครั้งแรกในห้อง เราไม่ไปนอกสถาน
ที่แต่เรามี prop โดยการที่เป็นอย่างนี้นะคะนะลายพรางนิดนึงนะคะ เหมาะกับอุทยานเรา
โทรไปเช็คหรือว่าไลน์ไปนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งข้อมูลเอาไว้ให้นะคะ เดี๋ยวขอดูก่อน เราก็โทรไปที่ 0817252684 นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นข้อความไว้ให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ ID Line นะคะ PLK นะคะ 12345678 โอเค เดี๋ยวจะขึ้นเป็นข้อความไว้ให้อีกทีนะจ๊ะ แต่ก็โทรย้ำๆตื้อๆเขาหน่อยนะคะ จะรับยากนิดนึง อันนี้ก็คือเป็นการจองคิวบุ๊กกับทางอุทยานว่าเราจะไปกี่คน รถกี่คัน ไปตอนไหนเขาจะแจ้งเวลาให้เราไปถึงกี่โมง รอบก็จะมีตั้งแต่เช้านะคะ 7 โมง 8 โมง 9 โมง 10 โมง ก็ คือมิกอะไม่ได้
ไปคือมิกไปจองผ่านทางที่จะไปอุทยาน แต่พอไปจริงๆมิกไม่ได้ขึ้นไปทางอุทยาน
นะคะมิกไปขึ้นที่วัดถ้ำชัยมงคลนะคะ จะมีขึ้นได้2ที่เหมือนเขาคิชกูฏอ่ะ เราจะขึ้นได้2ทาง นี่ก็ขึ้นได้2ที่นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเขาจะให้ขึ้นไปรอบละ50คน อันนี้ ไม่รู้ไม่ได้ไปพิสูจน์ อันนี้ไม่รู้ใครรู้มาคอมเมนต์ได้นะคะ เขาบอกว่าเป็นรอบรอบละ50คนนะ เราไม่ได้ไปเราก็เลยไม่รู้ว่ามันขึ้นไปได้รอบกี่คนจริงๆแล้วนะคะ ก่อนหน้าที่จะไปนะคะ มิก็ได้ไป drop ตัวเองไว้ที่ขอนแก่นก่อนนะคะ เราก็จะมีเพื่อนร่วมทางอีก1คน เราไปกันทั้งหมด2คนนะคะ ขับรถจากขอนแก่นไปบึงกาฬใช้เวลา3ชั่วโมงกว่านิดๆนะคะ แล้วเราก็ไปค้างก่อน1คืน เพื่อเตรียมตัวตอนเช้าจะได้ไม่แบบฉุกละหุกสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะ ก็อาจจะไปแต่เช้าแบบเดินทางแต่เช้าเลยอะถ้าอยู่ละแวกนั้นอะเดินทางแต่ถ้าไม่ทันจริงๆมิกว่ารอบบ่ายก็ทันไปถึงบ่าย อย่าเกินดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าเราอะแต่ละคนอะใช้เวลาการเดินขึ้นไม่เหมือนกันไงอาจจะช้าอาจจะเร็วลดหลั่นกันไปนี่ก็ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงกว่า เดินขึ้นไปจากวัดนะจากถึงทางขึ้นนะคะ จากวัดเดินขึ้นไปอ่ะมิกอะไปพักที่เฮาส์เรือนไทยนะคะคือละ500บาทถูกมากถูกและดีคือดูสะอาดสะอ้านแล้วก็ที่พักปลอดภัยมากเจ้าของรีสอร์ทก็อัธยาศัยดีนะคะแล้วก็จะมีการ นั่งรับประทานอาหารกินในพื้นที่ส่วนกลางนะคะสำหรับ ห้องนอนพักคืนละ500 บาท สิ่งที่ได้รับก็คืออาหารเช้า1มื้อด้วยนะจ๊ะ <laughs> คือดีมาก อาหารเช้าก็จะมีเป็นข้าวต้มนะคะ แล้วก็ ขนมปังปิ้ง น้ำส้ม ก็ปกติเนาะไม่พัก1คืน tomorrow นะคะ เดินทางนะคะ ตอนเช้าเราก็คิดว่าแบบเขาก็บ่นกันนั่นแหละว่าแบบเฮ้ยแบบฝนมันต้องตกแน่เลยจะขึ้นได้ไหมยังไง เราก็คิดอย่างเดียวเฮ้ยไม่เป็นไรลองไปดูก่อนอะไรเงี้ยแล้วเราตื่นมาเราไม่สนใจแล้วฝนตกหรือฝนหยุดนะเราตื่น7 โมง เราตื่น7 โมงอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ล้อหมุนประมาณ 8:30 8:30ซึ่งฝนตกตั้งแต่เช้าฝนตกตั้งแต่แบบเช้าเลยอะเช้าตั้งแต่แบบ6 โมงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ ฝนตกแต่เช้าเลยก็กินข้าวแล้วคือแบบถามแม่บ้านที่นั่นว่าแบบเอ้ยถ้าฝนตกอะเขาให้เดินขึ้นไปได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแม่บ้านก็แบบไม่น่าให้ขึ้นนะ ขึ้นได้2ที่แต่เขาก็ไม่น่าให้ขึ้นเพราะว่ามันดูอันตรายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็แบบว่าไม่เป็นไรโทรไปอุทยานไม่รับใช่ไหม โทรไปอุทยานไม่รับไม่เป็นไรเราลองเข้าไปดูก่อนเพราะว่าเราจะแบบให้ไปนอนสบายๆตากแอร์อยู่ในห้องมันไม่ใช่แล้วคือ prop แน่นแล้วแต่งตัวแน่นแล้วไม่ได้ต้องไปถึงที่อะไรเงี้ยขอไปดูหน้างานก่อนว่ายังไงถ้าไม่ให้ขึ้นก็ไม่ฝืนอะไรเงี้ยแต่ถ้าพอเดินขึ้นได้ก็โอเคอะไรเงี้ยก็ไปถึง แล้วก็ขับรถไปมันก็จะมี2ทางอย่างที่บอกว่าเราไปขึ้นทาง ถ้ำวัดชัยมงคลนะคะแล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือถ้ำนาคาก็จะเขียนของเราจะถึงก่อน ดูซ้ายมือจากที่พักนะคะจากที่พักไปถึง ทางขึ้นถ้ำนาคาเนี่ยประมาณ7กิโลกว่าหน่อยๆก็ขับรถไปประมาณ19นาที นะคะนั่นแหละก็หลายคนเขาบอกว่าทางนู้นอ่ะจะเดินไกลกว่าอันนี้ไม่รู้ใครไม่เชื่อก็ลองไปพิสูจน์ได้นะคะบอกจะเดินไกลกว่าแต่ว่าจะได้เห็นวิวน้ำตกอันนี้คืออาจจะ unseen ของที่นู่นนะคะแต่มิคิดว่าไปทางนี้มี unseen สุดแล้วอ่ะมิคือแบบเฮ้ยฉันโอเคแล้วอ่ะเราก็แบบไปขึ้นทางวัดถ้ำชัยมงคล เพราะว่าเขาก็บอกอีกว่าถ้าฝนตกทางอุทยานจะไม่ให้ขึ้นเพราะมันอันตรายโอเคนะเราก็เลยเฮ้ยมาแล้วก็ลองเสี่ยงไปทางวัด แต่ใจก็ไปทางวัดอยู่แล้วแหละแต่บุ๊กอันนู้นไว้นะ <laughs> แต่ก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่พาไปอะไรอย่างเงี้ยให้เราไปขึ้นทางวัดถ้ำชัยมงคลนั่นเอง
คือระหว่างทางก็เหมือนแบบทำ MV อะทำ music แบบฝนตกโปรแบบฝนตกอีกแล้วแบบเพลงนี้มาอ๋อไม่ใช่นะ <laughs> เออฝนตกมือฉันคิดถึงและยังคิดฤดูที่ฉันเหงาก็มานะคะอะไรอย่างนี้ก็พรำพรำพรำแล้วก็เข้าไปปุ๊บจอดรถ
แล้วก็ให้เพื่อนลงไปถามเลยว่า ขึ้นได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยถามก่อนขึ้นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยโอเคเขาก็บอกขึ้นได้แต่ว่าถ้าขึ้นทางเนี้ยต้องดูแลตัวเองนะไม่มีใครดูแลอะไรเงี้ยแต่ว่าทางที่ขึ้นอะค่ะมันเป็นบันไดหินสลับกับบันไดเหล็กอะที่เขาทำไว้ให้เราอะเป็นทางขึ้น นึกออกไหมนั่นแหละก็มันจะลื่นๆก็คือต้อง save ตัวเองอะนะเพื่อความปลอดภัยของตัวเองก็คือเดินได้เพราะว่ามีแก๊งเดินขึ้นไปแล้วคือเราไม่ได้ดื้อดันนะแต่เขาบอกเดินได้ก็คือเดินได้เพราะว่า save ตัวเองอย่าแบบ เรียกอะไรอย่าแบบทะเลอะทะล่าอะไรก็นิดนึงนี่ก็นิดนึงแต่ว่าถ้าใครแบบกลัวจริงๆอะไรเงี้ยเพื่อความปลอดภัยก็ไม่ต้องขึ้นก็ได้นะคะระหว่างฝนตกนั่นแหละถ้าเป็นอะไรไปก็อย่าไปโทษคนอื่นโทษตัวเอง <laughs> ก็คือคิดอย่างนี้ <laughs> ก็โทษตัวเองก็ขึ้นไปเองแต่ก็คิดในใจว่าเอ้ยเราก็ต้อง save ตัวเองดีๆนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนเขาบอกว่าทางอุทยานนะส่วนมากเขาจะไม่ให้ขึ้นแต่ถ้าไปคนที่ไปขึ้นทางอุทยานเขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะคะ นั่นแหละคอยบอกทางหรือคอยแบบนำไปนู่นนี่นั่นนะคะก็จะมีความ safety กว่านิดนึงตอนแรกก็แอบกลัวแบบเฮ้ยดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็แอบกลัวนิดนึงอ่ะไม่เป็นไรแล้วก็จะเจอคือคนที่นั่นอัธยาศัยดีมากก็ไก่ล้านตัวบอกเลยแล้วก็เราอาจจะไปเจอคนดีก็ได้นะคะเราก็ไปเจอพี่คนนึงที่เขาแบบเป็นเหมือนช่างอ่ะเขาอ่ะกำลังจะขึ้นไปซ่อมทางที่เขาบอกว่าเหมือนสะพานมันชำรุดนิดนึงเขาจะขึ้นไปซ่อมข้างบนเราก็แบบว่าเฮ้ยรอก่อนได้ไหมคะอะไรเงี้ยไปบอกเขาเขาก็แบบว่าครับครับครับ เราไม่รู้ว่าเขารอนะเราบอกว่าเราขอไปซื้อเสื้อกันฝนก่อน ไอเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูไอที่ใส่ชุดกันฝนเสื้อกันฝนนะไม่ใช่แฟชั่นนะคะมันเป็น prop ที่แบบต้องมีนะคะเพราะว่าเป็นคนแบบเปราะบางนะคะ <laughs> กระหม่อมบางมากเพราะว่าไม่งั้นคือฝนตกตลอดทางเรารู้ตัวว่าเราอ่ะป่วยง่ายมากเราก็เลยแบบ save ไว้ดีกว่าอย่างน้อยก็แบบให้มันไม่เปียกให้มันแบบไม่ชุ่มเยอะอะไรเงี้ยเพราะอย่างน้อยคือข้างล่างอากาศก็ชื้นมันก็ชื้นพออยู่แล้วนะคะเราก็ save ตัวเองให้ได้มากที่สุดแล้วก็ขับรถออกไปเขาก็แบบขำๆเจือนๆกันว่าแบบขับรถออกไปอีกประมาณ7โลจ้าอะไรเงี้ยเข้าเมืองไปซื้อนิดนึงอะไรเงี้ย โอเคเราก็ไปได้เสื้อกันฝนมาตัวละ100 บาทนะคะอย่างที่เห็นนะคะสีเขียวๆเข้ากับวันนั้นเราก็แต่งตัวเต็ม match มากนะคะมีหมวกใบหนึ่งนะคะแล้วก็แบบเนี่ยพลานๆอย่างเงี้ยนะคะมาละ คลุมเสื้อนะจ๊ะไปจ้าเดินจ้ารออะไรใช่ปะแต่ว่าก่อนขึ้นนะคะก็นิดนึงเราจะมีจุดที่ก่อนขึ้นบันไดนะคะก็จะมีให้ไหว้พระนิดนึงก็ไหว้พระขอพรนิดนึงนะให้ทางเดินราบรื่นให้ลงมาแล้วไม่เหนื่อยไม่หอบไม่ช็อกกันไปซะก่อนนะคะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนิดนึงนะจ๊ะอ่ะถามว่าจุดมุ่งหมายที่พวกคุณไปคืออะไรบางคนอาจจะขึ้นไปเพราะความเชื่อและความศรัทธา ใดๆใดๆทั้งมวลนะแต่ที่มิกออกมารีวิวเนี่ยคือมิกอะต้องการสื่อถึงความแบบเอ้ย ความธรรมชาติมันสวยงามแล้วมิกอะเป็นคนแบบชอบแบบอะไรลุยๆแบบนี้แต่มิกอะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ไปเพราะแบบว่าหาเพื่อนไปได้ยากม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 ากอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือแบบพอมีโอกาสได้ไปก็คือไปแล้วมิกก็จะดูตื่นเต้นเป็นพิเศษมากอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ใส่ไข่อะไรเงี้ยมิกก็อยากให้ จริงๆก็มีความเชื่อแล้วก็มีความศรัทธาแล้วก็มีความชอบธรรมชาติด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่อยากให้ใครรู้สึกว่าเฮ้ยไปเพราะงมงายหรือว่าไปเพราะตามกระแสไม่คือมิกอะถ้าคนรู้จักมิกจะรู้ว่ามิกอะอยากไปอยู่แล้ว คือเพื่อนที่ไปเนี่ยจะรู้ว่าเราอยากไปอยู่แล้วเราเกริ่นไปแล้วอยากให้คิดว่าเราเหมือนไปภูกระดึงเหมือนไปภูสอยดาวอะไรเงี้ยเหมือนเราไปสัมผัสธรรมชาติอยากให้คิดแบบนี้มากกว่านะคะก็ตัดตรงนั้นทิ้งไปส่วนใครที่รักและศรัทธาเชื่อเรื่องพวกนี้ก็ไปก็เสริมขึ้นไปมันก็ไม่มีใครผิดหรือว่าใครถูกนะคะก็ความคิดเห็นส่วนบุคคล โอเคเอางั้นแหละ <laughs>
ความยากลำบากนะคะ มันคือความชันของบันไดนั่นแหละที่บอก ขึ้นไปตอนแรกก็จะแบบเบาๆหน่อยเนาะเป็นบันไดปูนที่มิกบอกอะบันไดปูนปึ๊บปึ๊บปึ๊บสลับหินนิดหน่อย จะไม่ค่อยมีทางลาดเหมือนเขาคิชฌกูฏที่แบบว่าที่ คือจะให้เห็นนึกภาพออกนะว่ามันขึ้นไปประมาณนั้น <laughs> ก็เลยพูดบ่อยนะ มันก็จะเป็นประมาณนั้นเป็นบันไดแบบชันชันเป็นเหล็ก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 คือแบบเอาตรงเป็นคนกลัวความสูง แต่เราคิดถึงอะไรรู้ไหมในหัว The Face Thailand เราต้องชนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้ คือจิตใจนี่คือแบบอิติปิโสภควาประมาณ108จบ109จบได้นะจ๊ะ กดกดคลิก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 ไปนะคะ ระหว่างทางทำไมถึงมีแรงถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าตอนขึ้นไปคิดเลยว่า เดี๋ยวตอนลงไม่มีแรงแล้วนะ <laughs> ถ้าถ่ายตอนขึ้นเลยนะคะ แนะนำอย่างนี้ <laughs> ถ่ายตอนที่เรายังไหวนะคะ แล้วทำไมมิกไม่มีวิดีโอมาน้อยมาก คิดอย่างเดียวว่าเอาตัวเองให้รอดนะคะ <laughs> จริงไม่บอกว่ามึงเอาตัวเองให้รอดได้รูปมาก็บุญแล้วอะไรอย่างเงี้ยแค่ไม่ถ่ายรูปมาที่มันขึ้นไปมันด้วยความ เขาเรียกว่าอะไรตั้งใจอิ่มเอมใจเหมือนได้เที่ยวธรรมชาติเหมือนได้เสพธรรมชาติมันคือแบบบางทีมันก็ลืมๆนะจริงๆเลยคืออยากถ่ายวิดีโอมากเลยนะแต่ก็คือแบบ ไม่รู้ทำไมอ่ะก็มีแต่รูปอะไรอย่างเงี้ยว่าคิดว่าเออตรงนี้ซะหน่อยมันดูแบบเอ้ยเขียวๆมันดูแบบเขียวๆเขียวเขียวมันดูแบบสบายหูสบายตามากเลยอ่ะมันจะดูตื่นเต้นสำหรับคนที่แบบว่าเพิ่งเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับคนที่ไปเดินป่ามาแล้วอาจจะดูไม่ตื่นเต้นใช่ป่ะแต่มิกรู้สึกว่ามันดีมากมัน the best มันแบบ unseen มันขึ้นไปแล้วแบบ สุดแต่ถามว่าแอบหอบเหมือนกัน รู้เลยว่าไม่ไหววะไม่ไหววะอย่าลืมพกยาดมยาหม่องยาหอมอะไรไปด้วยนะจ๊ะ <laughs> พูดเลยคือต้องเอาขึ้นไปจ้ะจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรยากไม่มีอะไร มากจริงๆอะถ้าเราเดินแบบเรื่อยๆชิวๆแต่มิคิดว่าถ้าฝนมันไม่ตก
มันก็อาจจะเดินได้ดีกว่านี้คล่องตัวกว่านี้แต่มิกรู้สึกโอเคนะกับที่ฝนมันตกเพราะมันได้วิวเห็นปะมันจะได้เป็นแบบวิวอีกแบบนึงอะที่เราแบบ ไม่ค่อยได้เห็นอะพูดถึงมิกนะคนอื่นอาจจะแบบโอ้ฉันเห็นมาเบื่อแล้วอะไรเงี้ยไม่ก็บอกแล้วว่านี่รีวิวฉบับลินดานะคะใครจะมีความเชื่อแบบไหนมาไม่รู้นะคะ เราก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากอะไรเงี้ยพอมันแบบมันขึ้นไปเลย ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมาก <laughs> เหนื่อยมากจริงแต่ว่าพอขึ้นไปอ่ะคือทุกอย่างมันเหมือนแบบเหมือนสวรรค์จริงๆอ่ะเหมือนเราได้ขึ้นสวรรค์นะเหมือนเราไปถึงยอดเขาคิชฌกูฏนึกออกไหมเราถึงยอดแล้วอ่ะแล้วคือแบบลืมอ่ะลืมความเหนื่อยความล้าคือแบบอย่างเงี้ยปึ้ง แบบเฮ้ย จะอยู่บนสวรรค์หรือเปล่าอะไรเวอร์ป่ะนั่นแหละคือมันแบบมีหมอกอ่ะนึกออกไหมด้วยความฝนตกปรอยๆเนาะแล้วมันก็จะอากาศมันจะเย็นๆมันจะสบายๆมันแบบหมอกมันก็จะแบบผ่านหน้าเราด้วยอ่ะคือมันมีความสูงมากไงนึกออกไหม หมอกผ่านแล้วคือแบบวิวแบบดีมากคือดีมาก คือมันดีมากจริงๆอ่ะเราไม่รู้จะพูดคำไหนพอเราเล่าให้ใครฟังอ่ะเราก็จะพูดแค่ว่ามันดีมากไปเถอะไปเลยไปเลยเพื่อนๆไปเลยถือว่าไปเที่ยวไม่ต้องคิดว่าคนอื่นจะว่าแบบงมงายไปดูหินอะไรนู่นนี่นั่นอันนั้นมันเป็นโบนัสคิดว่ามันเป็นโบนัสแล้วกันถ้าเราได้สิ่งดีๆกลับมาหรือเราได้ไปเจอสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่มหัศจรรย์นะคะเกี่ยวกับธรรมชาติและโลกใบนี้นะคะถือว่ามันเป็นโบนัสกลับมานะคะไม่ต้องแคร์คำพูดคนใดๆทั้งสิ้นนะคะ I don't care พูดเลย
จุดแรกที่มีเข้าไปนะคะ คือถ้ำนาคาคือถึงและส่วนที่เนี่ยเดี๋ยวมิกมีภาพให้ดูส่วนที่เป็นส่วนที่เขาบอกนะคะ หินงูนะคะ เป็นรูป ขดอยู่นะคะนั่นแหละเป็นช่วงลำตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เขาว่ากันเดี๋ยวมิกขึ้นรูปให้ดูนิดนึงแต่ว่าพอมิกเข้าไปในนั้นนะมิรู้สึกว่าขาดอากาศหายใจมิรู้สึกว่า เวอร์ไปรู้สึกว่าแบบ มันมีอะไรบางอย่างมิคิดว่ามันมีอะไรบางอย่างที่แบบแล้วมิก็พูดไม่ได้แล้วมิก็ไม่ได้พูดกับใครแล้วมันคือมันทั้งว้าวมันทั้งแบบมีมนต์ขลังมันทั้งแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กลัวนิดๆอ่ะมันดูมีความ
เขาเรียกว่าอะไรเดีย มันขลังอ่ะมันหรือคิดไปเองแต่มันคือมันเป็นอะไรที่แบบในช่วงตัวที่เราไปยืนตรงกลางที่เขาบอกว่าเข้าไปได้ทีละคนอ่ะเดี๋ยวมีขึ้นรูปให้ดูนะมันคือแบบหลับตาเถอะมันดูแบบ เหมือนเขาอยากให้เรา นี่มิก็ยังคิดภาพอยู่นะเหมือนเขาอยากให้เรานิ่งตรงนี้เถอะนิ่งตรงนี้สักพักหนึ่งนะคะ โอ๊ยขนลุก ดูขนลุก ดูขนลุก เออดูดิ คือ มิกบอกไม่ถูกอ่ะมันต้องไปสัมผัสด้วยตัวเองพอขึ้นไปถึงปั๊บมันจะมีทางเลี้ยวเพื่อให้ลงไปไหว้ในถ้ำนาคานะคะในส่วนลำตัวเนาะแล้วเราก็ต้องเดินขึ้นมาทางเดิมเพื่อไปไหว้ ส่วนหัวของพญานาคนะคะหรือว่าใครไม่ไปก็ได้แต่ว่ามิกคิดว่ามัน unseen ก็ต้องไปมันก็ต้องให้เห็นกับตาแล้วก็เป็นอย่างภาพที่เพื่อนๆได้เห็นว่าแบบเฮ้ยว้าวอ่ะมันคือจริงไม่จริงมันก็คืออยู่ที่ความเชื่อนะมิกก็ไม่ได้มาพาไปงมงายหรืออะไรแต่เราก็มีความเชื่อในส่วนหนึ่งนะคะว่าเฮ้ยมันจริงอะไรอย่างเงี้ยมันคือเหมือนดินแดนสงบตรงนั้นอะมีรู้สึกมีความสงบมีความแบบ มันใช่ มาแล้วเรามาแล้วอะไรเงี้ย มันจะยังไม่ค่อยมีป้ายให้เด่นชัดว่าไปทางนี้เท่าไหร่ยังไงนะคะต้องสังเกตนิดนึงนะคะแล้วพวกพี่เขาก็พาไปไหว้เจดีย์หลวงปู่เสานะคะซึ่งบรรยากาศคือ unseen มากไม่พูดถึงเดี๋ยวให้ดูภาพนะคะแล้วก็ถ้ำหลวงปู่วังนะคะแล้ว unseen ที่สุด the best เลยนะคะ number one ก็คือผาวัดใจหรือว่าผาใจขาดนั่นเองนะคะรูปที่ให้ดูเห็นปะคือมันแบบ เอาตรงถ้าเราไม่เจอพวกพี่เขาอะมิกไม่ได้ตั้งใจจะไปตรงนั้นเลยอะมิกแบบ อาจจะกลัวอาจจะแบบไม่กล้าเดินไปอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ
ซึ่ง ภาพที่มันเห็นอะมันเหมือนแบบแล้วฝนมันตกอะพี่เขาก็เหมือนเป็นทีมงานที่บล็อกก็บอกว่าเฮ้ย
ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เลยอะ
อย่าไปเลยอะไรเงี้ยห่างๆแล้วกันอะไรเงี้ยไม่เป็นไรแค่ถ่ายรูปไปอะไรเงี้ยอยู่ห่างๆแล้วก็แบบด้วยความแบบเป็นเด็กดีอะก็ไม่กล้าขึ้นเข้าไปเยอะอะ
ยังไงก็ลองไปกันดูนะคะเพื่อนๆรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะจบการรีวิวเพียงเท่านี้ บาย
สวัสดีค่ะ อันนี้เราอยู่กันที่ ถ้ำนาคาค่ะ แต่เราไม่ได้มีวิดีโอนะคะ เรามีแต่ภาพที่มายืนยัน อันนี้มันอยู่ที่ไหนสักที่นะ ไปค่ะ ลินดา พาไปไหน ไปค่ะ
โอ้ นี่นะคะที่เราจะ นี่ขึ้นเขากันไปนะคะ นี่เห็นไหมคะว่าอยู่อ่ะไปซูมหยดน้ำอีกแล้ว นี่นะคะที่เราจะขึ้นไปนี่ตรงนี้นะคะเป็นยอดเขาเลย ว้าว
ไปพิชิตมาแล้ว